ในสมองแบบดูตรงอะไรในสมองแบบโอ้โหน่ะลองดกระโดดลงไปทซิรู้จักไหมคตรอ้าวี่บ้าสิต้ลแหละ ý thức của mình là hết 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 này hết cân hết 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 hết

พี่เมพี่ิดโดนลัอีกมากได้อยู่้ยได้ครับได้แน่นอนได้หนอที่ันต้องให้แคดิผมนะนี่คาดิฟิวนะจริงอ่ะอ่ะเอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้มันมีมันมีที่ที่เข้าไปด้วยนั่นแหะเออใช่กูเคยเดินใน t ิกตอกอะอะไรวะที่เข้าไปโอเคที่ไม่ไดร้าโดนเดยละ เซนเซนเซนขันตู้เลยเฮ้ยเเม่กูเจออะไรไม่ไดู้ทำอะเดที่ครับน้องเฮ้ยเอ็งมึงจะโชค์เื่อนเอ้เที่ยวข้าเ้ไอ้อย่างนี้เ้คูนเดียวเท่งนั้นเลยบอกเลยเฮดเอไปดีไนนี้ไม่คือกูต้องการให้พี่เซนเขาไปชุบคุณไงนั้นแหละมันมาบ้านเลยไี้ี่ กเข้าเขานขเจ๊แต่การบีบต่การบีบเจ็บนอีะไรเนี้ยมันถือมีใส่ตูได้มเล่นเออพี่อะไรวะไมเปิอย่าใสตังตูน้องพี่ไม่ชอบเฮ้ยเจเข้าเมันี่หละไปเียมเลโอ เอาโนนี่ผมกขโดได้ไหมะโดได้มไอ้่โดไดไผมติดไปแล้วแฟนทอมโอ้สามตัวตัวจบต้อนซ่อนก่อนเุ้ยเอาวะสองหน้าเจ็บเลยเอาหมดอ่ะเอาหมดอ่ะเดินออกมาทางซ้ายหหลับไประหว่างแฟนทองกับสเปกเตอร์เจ็ดนัด สเตเตอร์เดิรู้เลยอยู่ทางาหลังโอ้ห่ครแบกไฮไลท์เลยดูเอาละกันน้องว่คริวอะเขาวิ่งโคตรชิวเฮ้ยมันเซตวีมันเซตหอดจริงกระจายมาโคตรดังเท่คู่กเชียบอลเตาะแตอยู่ได้โอ้ไน์แล้วโอเยไฮไลท์ เดี๋ยวๆ con ๆๆ kia không Để ๆๆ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 ๆ

เฮ้ยมาปะเด็ดอยู่นี่อ้โยเอมากค่ะอค่ะของเป็นค่ะใครวะเดี๋ยวใครอะใครพูดอะไรวะใครพูดอะไรไปิงเจ็บจริงหรอใช่หรอใช่ไม่ใช่ใครพูดอะไรไปตง้งบนนะมงงบนไม่อยู่ก็เียแล้วอยู่ไหนอะมอยู่ไหนอะ มันมันมันไปแล้วมันไปแล้วมันมันไปบีแล้วจ้ะเอมันไปเอแล้วเฮ้ยมันอยู่เลยมีมันเนี่ยเอ้าต้องรอดเจมันโลงแล้วด้วยไม่ได้ีนอนตีไปนอนตียังไงล่ะ อตีแบ้กูแพ้แล้วแล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยที่นี่อะไรเนี่ยนี่มันโผอะไรเนี่ยมาขาวชอนนนโนแมันอยู่ไหนอะไรเนี่ข้ามโงไปไหนอะไรวะหน้าไยืน ซีทีหมดซีทีหมดซีทีหมดไม่ไม่ืนมันดีไงแล้วนี่อะไรเนี่ยันท่อโนะแต่ไม่ไม่กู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 เซอร์แมนี่เฮ้ยมันเห็นมล้วเนาะเห็นมันล้ยโอ้ชิ้ยเรามียังมีแบบจะเราเบื่ลมันจะเรเบิดแลวไปลบมันยิงคุณมกยิงากไมกอบอแล้วลกสุดๆไมู่จหรอจิปาโี่กูกูอนีกู่กเท เฮ้ยมันมันเี้ออกไี่เที่ยงได้เ๋ยเตะแล้กูต่อแล้วนี่ไงไล่เราที้จบน้องเนี่ยบอยเขารออยู่เออจริงโง่คุณเซนแม่งพูดถูกใจว่ะปัดหน้าอันหลังไปัดอสิบสองสิบเมเออไเฮียงเลยเหาอหน่อยดีวัยรุ่นเฮ้ยบางตกน้องบอลรอเฮ้ยเก็า นี้เนาะดูมาดูดูกก้อยมีแฟนัสด้วยใจ่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกุบิไปไปก็มากว่าก็มึงเยอะเยเฮ้ยเอปเอาดวลมัจะมาวอบาเอมาเอมาเอเอเ้ยบเาเอเอเปิดติดเอาหมดเ เปีปปเอนนี uh, ้อตายเลยเนจีบตามมาจีบเออบสามปไม่ซ้ายก็ขวาอยู่วางเอาครับโอ้โหเก็บสี่อ่ะโทษแบบเหียแม่ ババババ。 เฮี้ยอะไรไอเจฟหยุดไอเจฟได้ๆเขาหยุดหยุดเลยมไม่หยุไม่หยุดเลยหยุละยุละยุละบอกว่าโบอโอ้ยตเลยเจะองเลยเรโอ้ยไม่กี่เิือกไม่เฮี้ยเกิอะไเฮ้ยช้เฮ้ยเฮ้ยหลังๆมาโอโอห่อไม่ใช่นะ ไอ้เหี้ยไไม่เยใจ็นน้องใจเย็นน้องหรือพี่ขอคุณเล่นไอ้เหียรวยพี่ขอมาจากขับมาเมย์มันนี่เรื่องผูตายอนสัตว์มึงก็คิดดวไอ้เงี้ยนั่งถ่อมว่าเมย์มันนั่งถ่อบเต้นแล้วไม่ปุดออกน้องบอกน้องใจร้อนน้องพี่ขอตำหนิน้องพี่ขอตำหนิจริงไอ้เงี้ยเมยเบิร์ดมึงรู้ไหมคุณแบบอะไรของเมย์ก็ไม่รู้ผู้หญิงแม่งแล้วแม่งกลับมาส่วนเป๊ะตายเลยไอ้เงี้ย

ตึกวะเปล่าเร็วคลิกเคลิกหน่อยไปยกเรวียวเคลกเคลิกเรเจ็ดโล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 อย่ากั